สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดกะเพราเห็ดฟางใส่ปลาหมึกนะคะ ก็เปิดเตาค่ะ เปิดเตาเดี๋ยวรอกระทะร้อนๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาหมึกลงไปผัดสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ ปลาหมึกกะตอยค่ะ ปลาหมึกที่ย่าพรใช้นี้ก็คือปลาหมึกกะตอยนะคะ ปลาหมึกกะตอยตัวเล็กๆค่ะ เราก็เอาลงมาลวนก่อนนะคะ รวนให้สุกสักหน่อยหนึ่ง พอให้ปลาหมึกรู้สึกก็พอค่ะ ให้รู้สึกตัว แล้วเราก็เอาขึ้นนะคะ เอาพริกกระเทียมค่ะ พริกแดงจินดากับกระเทียมนะคะ ลงไปผัดค่ะ ใส่น้ำมันสักหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็เปิดเครื่องดูดอากาศค่ะ ผัดให้พริกนะคะกับกระเทียมสุกสักหน่อยหนึ่ง จะได้หอมๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปสักทีหนึ่ง ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็เอาเห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางใส่ไปเลยนะคะ เราก็ผัดก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีน้ำไงเราก็เติมน้ำได้นะคะ เผื่อน้ำในเห็ดฟางจะออกมา ก็เติมน้ำไปหน่อยค่ะ เติมไปนิดนึงนะคะ จะได้ไว้สด เวลาเรากินข้าวนะคะ ไว้ราดข้าวค่ะ จะได้มีน้ำ แต่บางทีเราผัดไปผัดมาน้ำก็หายหมดนะคะ ชิมหน่อยนะคะ เราก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยค่ะ ผัดให้สุกๆหน่อยนะคะ แล้วก็ชิมอีกทีค่ะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยค่ะ เข้มข้นมากๆเลย เราก็ใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ ปลาหมึกที่เราลวนไว้ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมหั่นท่อนนะคะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ใส่2อย่างเลยค่ะ แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะคะ เพราะว่าย่าพรใส่พริกเยอะ ใส่ใบกะเพราให้หมดเลยดีกว่า เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว ดีค่ะ เห็ดฟางผัดกะเพราใส่ปลาหมึกนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ